ฝากเลยไปซื้อไก่ย่าง
เรื่องผม
ไม่มี
มาให้
ซื้อได้ไหม
วิตามินเลยครับ
เลโก้มาแล้ว
มีแต่น้ำตาล
ได้
โอ้โหแก้วเป็นเมือกเลย
นี่นี่ของเพื่อนผมมาต่อเสร็จแล้ว เพื่อนผม
อยากกินแล้วกันดิน
ตรงนี้ต้องต่อครับตรงนี้ต้องต่อก่อน
หาดูโทรศัพท์หน่อย
เดี๋ยว ถือให้หน่อยดิ
ฮะ
ถือให้หน่อยถือกล้องให้หน่อยอะไรถือกล้อง
อย่างนี้แล้วคน
หาดูโทรศัพท์หน่อย
ถือกล้อง
ขอกินหน่อยดูข้าวมันไก่
ให้ถือ
เอาไว้ให้ซื้อ
อ่ะแม่
ไม่อยากกินก็ไปซื้อเอง
กล้อง
มันไม่มีตังค์ไง
มีตังค์บ้างหนู
ขอยืมตังค์หน่อย
ไม่มีป่ะ
พี่ Tim ตังค์หมดยัง
เขาเห็นเอ็งเอ็งได้ถ่ายอยู่ใช่ไหม
พี่ Tim พี่ Tim
เอ็งได้ถ่ายอยู่ใช่ไหม
Tim ตังค์หมดยังอะลูก
อย่าไปซื้อหมดแล้ว
ไงซื้ออะไรหมดอ่ะ
กับข้าว
เออ แล้วตาเรามีตังค์ไหม
ไม่
เอ้า
เริ่มต่อ
หนูว่าข้าวเหนียวหยิบมาลูก
แล้วเหรียญก็ถ้าถ้าเหรียญอยากมีเจ้าก็ต้อง
ต้องทำไม
ต้องอะไร
ก็ต้องทำงานบ้าน
อืม
ก็ทำอยู่เนี่ยงานบ้านอ่ะ แล้วใครจะให้ตังค์ย่าเหรอ
นะ
แล้วใครจะให้ตังค์ย่า
ไม่บอก
เอ้า
ไม่บอกก็ไม่รู้เอง
โกโก
ครับ
วา
ครับ
นี่โกโกวา
ต่อขาได้แล้ว
โกโกวา
อย่ามาวางที่อย่างเงี้ยเขาว่าเนี่ย
ปวดตัว
เสียใจ
อ้าว
อืมน่ากินจัง
แก่นั้นซุปไม่ซุปก็สิ
ตาที่ไม่ดีแล้ว
โฉบมาถามว่าไอ้บีไปทำงานไหมจะให้เอาข้าวมันไก่ เออไอ้ตาหนึ่งอ่ะเช่าอ่ะ
อืมถามไอ้บอลแล้วไอ้บอลมันไม่รู้อ่ะ
แก๊ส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 แก๊
ไม่ได้ถามว่า
ไอ
ส
ไปทำงานนะถามว่าใครไปส่งไอ้บี
เขาถ่ายได้ไหมล่ะครับเนี่ย
เออไอ้บอลไปยืนอยู่ตรงงานนี่หนึ่งก็ตะโกนถามตรงรั้ว
เดินต่อ
บอกไม่ไอ้บอลบอกไม่รู้ให้มาถามหน้าบ้านเอา
แก๊สแก๊ส อีกครั้ง
อะไรเงี้ย
มันไปไหนมันขึ้นดึกก็ไม่รู้
ถ่ายได้กับ
อืม
ว่านอ่ะ
อยากกินแบบนี้
ครับเดี๋ยวซื้อให้ลูก
ถ่ายให้ตัวเองตัว เขาถ่ายมือเอง
ถ่ายแค่มือ
ใช่
น้ำ
ถ่ายตัวได้ไหม
ไม่ได้
ไอ้เนี่ยมันชอบกินน้ำ
ถ่ายของเขา
ว่านแก้วหนึ่งอะ
ด้วย
นั่งกินขนมไปน้ำแอมไปขนมไปแอมไป
อืมมันกินน้ำแย่นก็บอกหนึ่งแป๊บเดียวแล้วมันอะ
นี่ครับต่อจากนี้แล้วครับ
ไอ
เนี่ยหลังร้อนๆเลยร้านแซ่บอะ
และ
คิดว่ามันได้เยอะหน่อยไง
เขียวรถ
ร้านอื่นหน่อยนึง
เขียวรถต่ออย่างไร วางไว้ก่อน นี่ ฮะ
ถ้าเลยไปซื้อไก่ย่างหน้าอาซักมา มันเพิ่งออกมาย่างมีมีมีอยู่สี่ไม้ใช่ไหมสองไม้ ออกแก๊สหมด เลย
อืม โอ้ย ทิมปิดก่อนได้ปะเนี่ย
เดี๋ยว ตั้งไว้ก่อนนี่
ฮะ ตั้งไว้ยังไงเนี่ย ตั้งยังไง
ตั้งได้ ตั้งไว้ก็ได้อะ
เอาไก่ย่างไหมลูกไก่ย่างก็น่ากินนะลูก
อืมมันจะอร่อยไหมลูกกินข้าวเหนียวเปล่าๆอ่ะ
อืม ย้อนปวดท้องก็เหมือนกันกินข้าวเปล่า
อืม
ถึงปวดท้องอ่ะ
นี่มันกินข้าวเปล่าเลย
ใช่ปอนนะถ้าว่าหมดอะ
ช็อกโกแลตสุ่มสติกเกอร์
เออ
ไม่พอมันนะ
แต่งตัวกล่องนี้สีฟ้าเป็นตัวการ์ตูนผู้ชายด้วยนะ เป็นช็อกโกแลต ดี ไอ วาย เปิดมาได้ถาดหลุมและซอสสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตและบิสกิต เอาซอสสตรอเบอรี่บีบลงไปในถาดเลยค่ะเสร็จแล้วตามด้วยซอส
ไอ้พวกนี้บังคับให้ตายเรื่องกินน่ะ
ใครบวชมากใครบวชหนีเดินไง
ช็อกโกแลตบีบให้ครบทุกหลุมเลยแล้วก็เอาบิสกิตจิ้มลงไป
มีเด็กไปแล้วมันทำไมเนี่ย
เสร็จแล้วเอาไปแช่เย็นนะ ออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมาเล่นสติกเกอร์กัน เลือกสติกเกอร์ก่อนเลยนะเลือกทรงผมแล้วก็เลือกชุด
ลูกไอ้พงเนี่ย
เสร็จแล้วสนุกจังเลย
จ้าง
ใครอยากได้ไปที่โลตัสนะ
ก็อยู่นะครับ
ช็อกโกแลตวิธีการลงรหัส
จ้างเขาก็ไม่ได้ให้ค่าจ้างแบบพวก
อืมคนอื่นเนาะ
ไอ้เพนพวกไอ้ผ้าหนึ่งมันจ้างมาให้ห้าร้อยนู่น
เออ อย่างนั้นคือ ไอ้อย่างนั้นคือเขาได้บุญของเขาเออเขาจ้างแทน
ถึงหักไง อืม นี่เขาให้แต่สองก็อย่างยายพองมาจ้างไอ้ป้านบวชให้ไอ้ปืดน่ะ
อืม
ให้ยายใหม่น่ะ
ไม่ได้ให้ค่า
เฮ้อ
เสร็จแล้ว
จ้าง
ให้แต่ซองแค่นั้นแหละร้อยเดียว
หัวหลุดอีกแล้ว
ซองทำไมมันให้อยู่แล้วเจ้าภาพเขาให้อยู่แล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละมันไม่เหมือนจ้างหรอกนั่นแหละ
อย่างนี้เขาก็ไม่ได้อะไอ้ป้ายเราก็ได้ไปอืม
อืม นั่นแหละจ้างไม่ได้ค่าจ้างอย่างไอ้ไอ้เพนไอ้ผ้าหนึ่งมันให้ห้าร้อยน่ะจ้างปั้นกับ
แล้วนะครับ
อืม
ไอ้ปูไอ้โพน่ะ คนละห้าร้อยถึงหักน่ะ
เออ มัน
มาพอยัง
แต่ว่าเขาเรียกจ้าง
มันหลวมตรงแขนนะครับ
อืม
อืม
พอแล้ว
อย่างนี้แค่บอก